ทายาทหมื่นล้าน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสังสมรส ระหว่างอ๋อม ปุณณภาวีรภุชงค์ทายาทนักธุรกิจหมื่นล้าน จากตระกูลดัง ไทยนครพัฒนา ผู้ผลิตยารายใหญ่ของประเทศแฟนหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์โตดสันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ประวัติอ๋อม ปุณณภา วีรภุชงค์ อ๋อม ปุณณภาวีรภุชงค์เป็นลูกสาวคนรองของคุณสุภชัย และพลตรีหญิงสิริภักดิ์ วีรภุชงค์เจ้าของบริษัทยาชื่อดัง และโรงแรมเครือโภคีธารา เรียนจบคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันดูแลบริษัทของที่บ้าน ซึ่งผลิตและจำหน่ายยาที่เราคุ้นเคยกันดี อีกทั้งยังเป็นพี่สาวของดารานักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเอวาปวันวันเจ้าของช่อง YouTube Sunflower อีกด้วย ภาพถ่ายโดยคุณบอส อัธมาศอิสรังกูล ณ อยุธยาช่างภาพและเจ้าของบริษัท AI Studio Service จำกัด